รอยสักใหม่ของจีมิน BTS แบบ HD มีความหมายที่ซ่อนอยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดจะพามาส่องหนุ่มปาร์คจีมินหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลก ว่าโดยในเรื่องการสักรอยนะคะของไอดอลเคป๊อปเรามักจะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ที่เห็นไอดอลที่พวกเราชื่นชอบนั้นมีรอยสัก แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องธรรมดาค่ะในสังคมเกาหลีใต้ แต่ปัจจุบันนี้เหล่าไอดอลคนดังนะคะ ก็มีรอยสักมากขึ้นเรื่อยๆ แต่พวกเขาก็ได้รับการยอมรับ โดยนำเสนอช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะในชีวิต และคำพูดที่มีความหมายต่อพวกเขาเป็นอย่างมากหนึ่งในไอดอลค่ะที่ไม่เคยกังวลนะคะเกี่ยวกับรอยสักนั่นก็คือจีมิน BTS เรื่องนี้ค่ะแฟนๆทุกคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าหนุ่มจีมินมีการสักรอยบนร่างกายของเขานะคะและเหมือนปัจจุบันนี้อาจจะมีรอยสักใหม่เพิ่มขึ้นหรือไม่เมื่อวันที่ สิบ มีนาคมค่ะ BTS ได้แสดงคอนเสิร์ต BTS Permission to Jazz on Stage ในเกาหลีใต้ที่สนามกีฬาโซลโอลิมปิก ตามที่คาดไว้ค่ะ BTS ได้ทำลายสถิติกันรัวๆนะคะกับรายได้จากการแสดงคอนเสิร์ตทั้งดูแบบตัวต่อตัวนะคะและแบบออนไลน์ที่บ้าน นอกจากบุคลิกที่น่าทึ่งและภาพลักษณ์อันน่าทึ่งของพวกเขาแล้วนะคะอาร์มี่มีตาเหี่ยวค่ะสังเกตเห็นบางอย่างกับจีมินและดูเหมือนว่าจีมินจะมีรอยสักใหม่เพิ่มขึ้นสองรอยนะคะในช่วงท้ายของการแสดงนะคะสมาชิกกลับมาที่อังกอร์นะคะในชุดเสื้อแขนยาวสีดำเมื่อจีมินหันกลับมานะคะแฟนๆตาเหี่ยวเห็นรอยสักใหม่ถึงสองแบบด้วยกันค่ะแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนหนึ่งรอยสักนะคะอยู่ที่ต้นคอมันคือพระจันทร์เสี้ยวนะคะค่อนข้างวงใหญ่สวยงามตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยค่ะดวงจันทร์เสี้ยวสีเข้มดวงใหญ่นะคะที่หลังต้นคอและรอยสักนี้ค่ะยากต่อการถอดรหัสก็คือเป็นรอยสักที่ตรงหูของเขาไม่ทราบว่ามันคืออะไรในขณะที่นักสืบอาร์มี่บางคนค่ะมีการคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นคำว่า love หรือความรักในบางมุมนะคะเราก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าเขียนว่าอะไรและมีความหมายว่าอย่างไรรอยสักข้อความที่ออกแบบมาให้นะคะอาจจะเป็นสองคำที่แตกต่างกันหนึ่งคำเหล่านั้นก็คือ youth แปลว่าเยาวชนและอีกหนึ่งคำก็คือ growth คือการเจริญเติบโตทั้งสองคำนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเดินทางของจีมินค่ะในฐานะศิลปินตลอดเก้าปีที่ผ่านมานะคะในอาชีพการงานของเขานอกจากนี้นะคะรอยสักบนร่างกายจีมินมีอะไรบ้างและมีความหมายอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างค่ะก็ตามที่ทุกคนได้เห็นกันเลยนะคะที่เจ้าตัวแสดงบนเวทีออกรายการต่างๆนะคะเราก็จะเห็นรอยสักได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างรอยสัก Nevermind นะคะเป็นครั้งแรกที่หลายคนคิดว่าอาจจะเป็นรอยสักชั่วคราวกับการแสดงในตำนานของเขานะคะอย่างเวที สองพันสิบสี่ มาม่า Nevermind ในปี สองพันสิบสี่ ของจีมินค่ะได้บ่งบอกถึงเพลง Intro Nevermind ของ BTS ซึ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาเชื่อกันว่าจีมินได้รับแรงบันดาลใจจากเนื้อเพลงนี้ เลข สิบสาม ตรงข้อมือด้านใน ถูกพบเห็นล่าสุดค่ะในการสตรีมของจีมินในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ตัวเลขทั้งสองนี้นะคะ มีความหมายที่เป็นไปได้มาก อาจจะหมายถึงวันเดบิวต์ของ BTS ค่ะ คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และวันเกิดของจีมินค่ะ สิบสาม ตุลาคม สองห้าสามแปด Young Forever รอยสักที่ข้อศอกแขนด้านซ้ายและขวา รอยสักนี้นะคะ น่าจะเป็นการตั้งชื่อเพลง BTS F Rock Young Forever และรอยสักล่าสุดค่ะ เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ตรงคอด้านหลังและระหว่างหูนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยสักชั่วคราวหรือสักจริง เวลาเท่านั้นค่ะ ที่จะบอกเราทุกคนได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสำหรับรอยสักใหม่ของหนุ่มจีมิน ที่ช่อง Style NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ